สวัสดีครับ ผมเจเฟลกอดวันนี้คุณอยู่ในเกม Among Us อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 รู้ไหมผมแต่งเป็นใครครับ ผมจะบอกให้นะครับว่า ผมแต่งเป็นผู้ชายท่านหนึ่ง ที่ไม่มีชื่อ เขาเรียกตัวเองว่าไร้นามครับ ข้ามีนามว่าไร้นาม หน่วยรบพิเศษนินจาดำ แต่ผมว่าตอนนี้มันช้าไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องรอก่อนนะครับ โอเคครับ เรามาแต่ว่าผมไม่ได้สีเดิมแล้วครับ ว่าอันเก่ามันนานไป ผมเลยต้องเข้าห้องใหม่ครับ ผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้วทำภารกิจไป ทำภารกิจเหมือนเดิม เอ้า ดี เกมมันไม่น่ากลัวนะครับ มันน่ากลัวเพราะเสียงเกมเนี่ย ไอ้นี่ใช่ป่าวะ สีชมพูแน่เลย ดูก่อน ดำกด ไอ้ดำคนนี้แย่งสีผมเนี่ย16ความจริงไอ้พวกนี้มันน่าจะบอกอายุนะกูขี้เกียจคุยไปดิแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนเริ่มเล่นเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมตัดก่อน โอเคครับ ตัดมานี่แล้ว โอเค ไม่มีใครโหวตผม มี1 impostor ว่าสีชมพูมั้ยสีชมพูจะช่างมันเถอะ เดี๋ยวก่อน โอ้เอามาเอ้า ใครกดวะออกเกมเฉยไม่โหวตใครทั้งสิ้น นานไปไหม ไอ้นี่แม่งไม่โหวตสักทีอะสีขาวกับสีแดงเนี่ยมันพิมพ์อะไรกันอยู่วะ Daddy Rainy แล้วก็ WSG นะครับ ผมตัดไปตอน มันเริ่มกันเลยแล้วกัน โอเคเริ่มแล้ว ก็ยังไม่มีน่าจะยังไม่มีใครอีกอยู่ดีอะ ใส่ต้องให้ตายกันทั้งลำแล้วมั้ง อีกหนึ่ง imposter ใครออก ทำภารกิจต่อโห ยังไม่ถึงไหนเลยภารกิจ หนีก่อนนี่กลัวสีส้ม ใครตายอีก แดดดี้ ผมว่าจะคงไม่มีใครโทษผมนะ เหลืออยู่6คน ไม่โหวตใครหรอก แต่ตอนนั้นผมสงสัยสีส้ม เอาสีส้มเลย ว่าอะไร สีส้มใช่ไหม ใช่สีส้มไหม ขอให้ใช่ด้วย ชนะครับ เป็นไง ผมนี่มันยอดนักสืบอีกแล้วนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แต่อย่ากด dislike นะ ก็ ต่อไปผมจะทำ EP 4 นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย